สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม 1-31 สิงหา 2566 นะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของราศีสิงห์นะ สิงห์เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยาธาตุไฟกลางธาตุมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ ก่อนชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องด้วยนะ คุณสิงห์ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณที่มีประเด็นกันกับคนที่มีประเด็นนะคะ คนไหนที่ มีประเด็นก็ดึงคนนั้นล่ะค่ะ ขึ้นมา <laughs> แล้วก็มาฟังกันนะ คุณสิงห์ขอดูคุณหน่อยนะ King of Wands สี่ดาบ The Tower The Magician และก็ Queen of Pentacles เรื่องราวของคนรักที่มีประเด็นของคุณ คนที่มีประเด็นเป็นปัญหาขอดูเขาหน่อยนะ The Chariot 5 ไม้ Devil The Star Justice อดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้าง The High Priestess 3 ถ้วย Queen of Wands The Fool 10 ถ้วย เรื่องราวของ คุณสิงห์นะคะ ช่วงนี้ระวังสุขภาพ ระวังเรื่องราวอุบัติเหตุ ระวังเรื่องราวของการ ล้มหมอนนอนเสื่อหรือเรื่องราวของความเจ็บป่วยด้วยนะ ช่วงนี้คุณสิงห์นะคะ ดูแลระวังตัวเองด้วยเนาะ คุณอาจจะมีเรื่องราวของความน้อยอกน้อยใจ เสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึกน้อยใจกับเรื่องราวอะไรสักอย่าง อาจจะมีเพิ่งจะมีเรื่องราวของเลิกราหย่าร้าง เรื่องราวของสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเลย ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของอุบัติเหตุป่วยหนักผ่าตัด คุณก็อาจจะมีเรื่องราวของการนอนพักรักษาใจ เจ็บปวดเหลือเกินกับเรื่องราวของการเลิกราหย่าร้างของการ ได้ยินข่าวในเรื่องราวของการที่คนรักอาจจะบอกเลิกบอกลาก็ได้หรือ เรื่องราวของคนรักอาจจะบางคนอาจจะเลิกกันไปแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะกำลังได้ยินข่าวใหม่ๆ คืออยู่กันไม่ได้จะเลิกกันอะไรพวกเนี้ยนะคะ จึงทำให้รู้สึกไม่ดีเลย นะคะ แล้วก็น้อยอกน้อยใจกับเรื่องราวตรงนี้ แต่พยายามนั่ง คิดพิจารณาใช้เหตุใช้ผลพิจารณาไตร่ตรองเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันคืออะไรทำไมแล้วก็คิดจะแก้ไขปัญหายังไงดีนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความฉลาดของคุณนั่นแหละนะคะ ว่าจะทำอย่างไรเนาะ ด้วยพลังงานของสิงห์ สิงห์ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างใช้สติปัญญาดี แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คนรักนะคะที่ผ่านมาของคุณสิงห์นะคนรักของคุณช่วงนี้ที่มีประเด็นเป็นปัญหากันเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของความ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้นะคะมีเรื่องราวอะไรกันก็เอามาคิดแล้วก็มามีประเด็นเป็นปัญหากันอยู่เสมออาจจะมีความหึงหวงด้วยนะคะตัวของคุณสิงห์ก็ได้หรือตัวของเขาเองก็ได้จะเป็นคนค่อนข้างที่มีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดังนะคะเป็นคนที่มีสถานะของชื่อเสียงที่ดีเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มี ไหวพริบดีอาจจะเป็นพวกคนที่อยู่ในมุมของสังคมที่เขารู้จักคุณเยอะก็ได้นะประมาณนั้นมีเรื่องราวของการเดินทางมีเรื่องราวของการไปไหนมาไหน แล้วทำให้มีเรื่องของความโดดเด่นของเขานะคะถ้าเป็นตัวเขาเนาะก็อาจจะมีความโดดเด่นโด่งดังมีชื่อมีเสียงไปไหนมาไหนใครก็รู้จักมีเรื่องราวของการเดินทางบ่อยก็ได้นะคะแล้วก็ อาจจะเป็นพวกทหารตำรวจทำงานเกี่ยวกับพวกกฎหมายด้วยก็ได้นะคะหรือเป็นพวกบรรดาช่างได้หมดเนาะประมาณนั้นแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวของคุณ กับคนรักของคุณอาจารย์มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักซ้อนซ่อนเงื่อนถ้าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราเป็นความรักซ้อนก็อาจจะเป็นตัวเขาที่มีความรักซ้อนเกิดขึ้นมีความรักที่รับแอบซ่อนเก็บซ่อนแล้วก็ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือคุณทั้งคู่เป็นครอบครัวกันและกันก็ไปมีความแอบซ่อนในเรื่องราวของความรักเนาะก็เลยมีชู้มีกิ๊กนั่นแหละค่ะแล้วก็ทำให้ ถูกการจับได้จับโป๊ะกันได้แล้วก็มีปัญหาเรื่องราวความคาราคาซังตรงนี้ก็อาจจะอยากออกเป็นอิสระนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะเป็นอิสระหรือออกแล้วหรือเลิกแล้วก็ได้นะบางคู่บางกรณีเลิกแล้วหรือรอหย่าก็มีนะคะประมาณนั้น ทีนี้ขอดูคุณสิงห์สิ ถ้าคุณสิงห์พูดได้บอกได้นะ คุณสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไร6ไม้10ถ้วย5ถ้วยNine of Cups แล้วก็8ถ้วย ถ้าพูดได้บอกได้ก็อยากจะบอกคนรักว่า เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เสียใจกับการที่เราต้องเดินออกจากกันมา พยายามทำดีให้เธอเห็นพยายามทำทุกอย่างให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอและฉันต้องการอยากเป็นครอบครัวกับเธอ พยายามที่จะประคองกันและกันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าในเมื่อที่เธอเลือกที่จะเดินออกจากฉันไป ฉันก็อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าฉันก็เสียใจนะฉันเสียใจเป็นเหมือนกันนะแล้วก็ตัวฉันเองก็ จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาเรียกว่าเฝ้าดูเฝ้ามอง ทำดีให้เธอเห็นเป็นกำลังใจให้เธอเป็นที่ปรึกษาให้เธอและเป็น ทุกอย่างให้เธอฉันพร้อมที่จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและครอบครัวที่มีความสุข อยู่ตรงนี้ขอแค่ให้คุณกลับมาหรือ มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ประมาณนั้นอาจจะบางคนอาจจะบางคู่บางกรณีอาจจะออกไปแล้วหรือบางคู่บางกรณีก็เตรียมกำลังจะออกหรือเตรียมพร้อมที่จะออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่อยากจะให้จากกันไป จะให้ทำยังไงเพื่อให้เธออยู่หรือว่าเพื่อที่จะให้เธอ กลับมาประมาณนั้นเนาะ ขอดูซิว่า คนรักของคุณสิงห์ถ้าพูดได้ตอบได้จะบอกว่าอะไร Wheel of Fortune วันข้างหน้าถ้ามีโอกาสถ้าเราสองคนนะคะได้มีโอกาส วนกลับมาอีกครั้ง Wheel of Fortune Knight of Pentacles 10 ไม้ Queen of Swords แล้วก็7ดาบ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้วนกลับมาวาสนาโชคชะตาเหวี่ยงให้เราสองคนได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกฉันจะไม่ทำอะไรแอบซ่อนแอบแฝงลับหลังเธออีกฉันจะไม่ทำอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีอีกแล้วก็จะไม่ทำอะไรให้เธอต้องเหนื่อยเจ็บปวดหรือเสียใจอีกฉันจะดูแลเธอฉันจะ ดูแลแล้วก็ take care เธอแล้วก็จะพยายามทำในสิ่งที่เธอต้องการให้ดีกว่านี้นะคะแต่ณเวลานี้มันมีความผิดพลาดไปแล้วมันได้เป็นไปแล้วแล้วเธอฉันก็ทำในสิ่งที่มันไม่ดีลับหลังเธอไปแล้ว แล้วก็เธอก็รู้สึกไม่ดีต่อฉันไปแล้ว มันได้เกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าโอกาสหน้าวันข้างหน้าที่เรามีโอกาสได้กลับมาหากันอีกครั้งฉันจะแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดและดูแลเธอให้มากกว่านี้นี่คือความหมายของคนรักของคุณสิงห์เนาะถ้ามีโอกาสได้กลับมานะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะเหมือนแก้วมันร้าวพร้อมแตกอะนะจะให้มันกลับมาดีเลยเป็นไปไม่ได้ก็เหมือนกับว่าปล่อยให้เวลามันเยียวยาก่อนปล่อยให้เวลามันปล่อยให้จิตใจเราดีขึ้นก่อนถ้าวันข้างหน้าเรามีโอกาสได้กลับมาเราเป็นคู่กันยังไงก็จะได้กลับมาแก้ไขในส่วนที่ผิดประมาณนั้นนะคะ อ่ะขอดูซิว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป7ไม้2ถ้วย9เหรียญ3ไม้2ไม้ เรื่องราวของคุณ นะคะเรื่องราวของคุณ และคนรักของคุณคุณสิงห์และคนรักของคุณอาจารย์ว่ารักกันอยู่นะรักกันมีความรักให้กันแต่เพราะมันมีใครคนเข้ามาในความสัมพันธ์จึงทำให้ครอบครัวคุณแตกแยกหรือทำให้คุณสองคนต้องแยกห่างถอยห่างหรือจะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจ มันไปด้วยกันไม่ได้3คนยังไงยังไงเรื่องราวมันก็ต้องมีแค่เรา2คนถ้าเมื่อไหร่ที่มี3คนมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องแยกออก แยกจากแล้วคุณ2คนก็จะมารู้สึกตัวอีกทีว่าคุณ2คนรักกันเมื่อวันที่คุณไม่มีกันและกันนั่นแหละค่ะทีนี้ตอนนี้ก็เหมือนพยายามที่จะคือยังไม่รู้ใจของกันและกันสักเท่าไหร่คิดแต่ว่าฉันต้องการคนนั้นฉันต้องการคนนี้แต่จริงๆเมื่อวันนี้คุณห่างกันนั่นแหละคุณถึงจะรู้ว่าคุณสองคนรักกันอันนั้นก็คือเรื่องของวันข้างหน้ากว่าจะรู้แต่ตอนนี้คิดแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดจะทำนั่นน่ะคือมันถูกแล้ว นะคะแต่จะไปรู้อีกทีว่าพลาดว่าพลาดเลือกพลาดก็ ต้องสักพักหนึ่งนู่นแหละค่ะห่างกันออกไปนู่นแหละอันนี้คือเรื่องราวของคุณสิงห์ในช่วงนี้ระยะนี้นะคะภายในเดือนสิงหาอาจจะเป็นก่อนหน้านั้นแล้วหรือว่ายังไม่เกิดก็เตรียมตัวรับมือสำหรับ บางคู่บางกรณีเพราะมันเป็นไพ่โดยรวม แล้วก็ไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะแต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 ค่ะ 0884531019 ค่าครูโปรโมชั่นกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู299 บาทค่ะมีเวลาดูดวง 45 นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลนะส่วนคิวดึกตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่าครู599 บาทค่ะใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้ตามเวลาที่สะดวกนะบางคนอยู่ต่างประเทศนะคะเวลาไม่ตรงกันก็เลือกเวลาที่สะดวกแล้วทักหาอาจารย์จองคิวบอกเวลาไว้ได้ล่วงหน้าได้นะคะแล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมาถ้าคนไหนที่ครอบครัวจะพังแหละไม่พังแหละไม่อยากให้พังนะคะยังอยากเอาเขาไว้ยังรักอยู่ก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะให้เขากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหรือคู่ไหนที่เลิกไปแล้วนะคะแต่ยังมีความรักอยู่รู้สึกว่ายังสามารถที่จะกลับมาได้อยู่แต่ยังคาราคาซังก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยแก้ไขบอกกล่าวนะ ประมาณนี้นะคะของคุณสิงห์ ก็ถ้ายังไงก็ติดต่อหาอาจารย์ได้เนาะเรื่องราวของการดูดวงบอกกล่าวเรื่องราวการแก้ไขความรักที่มันเป็นประเด็นอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องขอบคุณมากๆจากใจเลยสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ